สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกัน เรื่อง สั้นๆนะครับ แต่ว่าเอามาแชร์ให้เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อย <laughs> เสียงดังเลย โอเค เดี๋ยวขอแชร์ไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Canon ตอนนี้นะครับ มี SWARE ใหม่ออกมานะครับ สามารถใช้กล้อง Canon เป็น WEBCAM ได้โดยแค่ต่อสายสายเดียวนะครับ มันคืออะไรแล้วก็ มัน ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันครับแป๊บหนึ่งครับ อ่ะกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมา คุยกันนะครับว่ามันมี SWARE ตอนนี้ Canon เขามีเขามี SWARE ออกมาตัวหนึ่งนะสำหรับ ให้ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า mirrorless นะครับ ให้เป็นคุณสามารถเอามาทำเป็น WEBCAM ได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้อง ซื้อ ตัว video capture หรืออะไรพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะได้มีภาพสวยๆ เวลาคุณไลฟ์หรือเวลาคุณ meeting ประชุมใน Zoom หรือใช้ Skype หรืออะไรพวกนี้ทำได้หมดนะฮะ โอ บี เอส หรืออะไรพวกนี้นะครับทำได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ แชร์เข้าไปในกลุ่ม เพื่อนๆนิดนึงก่อนนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่ง สวัสดีนะครับ คุณสินนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับ แวะเข้ามาฟังกัน ขอบคุณที่แชร์ด้วยนะฮะเห็นแชร์ ช่วยแชร์ <laughs> ช่วยแชร์วิดีโอผมบ่อยมากเลยขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวขอแชร์เข้าไปในกลุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปแชร์ ก็ได้โอเค อ่ะตอนนี้นะครับคนที่ใช้กล้อง Canon นะฮะเฉพาะเท่าที่ทราบมาเฉพาะ Canon นะฮะแต่ว่าไม่ทุกรุ่นนะครับ Canon เนี่ยเพิ่งออกตัว SWARE ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับไม่นานนี่เองนะครับแล้วก็เริ่มใช้ทดลองใช้แล้วผมก็ทดลองใช้แล้วก็ถือว่าโอเคทีเดียว แต่ว่า ก็อาจจะ ถ้าใครที่ไม่เคยใช้นะแรกๆอาจจะมี trick มีอะไร complicate เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหน้าที่ของมันก็คือว่าคุณแค่ต่อเอาสาย ยู เอส บี อ่ะต่อที่กล้องธรรมดาแล้วก็เสียบเข้าคอมคุณนะครับคุณโหลด SOFTWARE ตัวนี้ลงมา แล้วคุณก็สามารถใช้กล้อง Canon ดี เอส แอล อาร์ ของคุณเนี่ยเป็น WEBCAM ได้เลย ไม่ต้องใช้วิดีโอ Capture Card ตัวอื่นใช่ไหมครับ ปกติแล้วพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือ Mirrorless เนี่ย เวลาเราจะต้องการที่จะให้เป็น ให้เป็น มาทำแทน WEBCAM เนี่ย คุณจะต้องมีพวก Capture Card อะไรพวกนี้นะครับวิดีโอ Capture Card อะไรพวกนี้นะครับ ที่เข้ามาคอยต่อ แล้วก็แปลงสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เข้ามาในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ คุณจะได้ใช้กล้อง แทนไลฟ์สวยๆได้หรืออะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ Canon ออก SOFTWARE ตัวนี้มา มันมีชื่อว่า EOS Webcam Utility นะครับ Beta นะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ ก็แค่เข้าไปโหลดนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะครับ ผมลองเข้าไปโหลดมาแล้ว นะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บ Canon นะครับ เข้าไปที่เว็บ Canon เสร็จแล้วก็ เข้าไปหา SOFTWARE ตัวนี้นะฮะ EOS Web Webcam Utility นะครับ แล้วพอเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ย พอเข้าไปลิงก์ตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไปดูนะเขาจะมี information บอกในในหน้าเดียวเลย ง่ายๆเลยนะครับ บอกง่ายๆเลยหน้าเดียวเลยว่า คุณต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถที่จะใช้ SOFTWARE ตัวนี้ได้นะครับ จะต้องโหลดยังไง มีฟอรัมสำหรับคนที่ใช้ Apple คนที่ใช้ Windows อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีมีวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรให้เสร็จเลยนะครับ มีวิธีดาวน์โหลดให้ ใครที่ใช้ Mac ก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดให้ดูนะฮะ อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวจะลองดาวน์โหลดให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ แล้วก็คนที่ใช้ Windows ก็ก็เดี๋ยวนี้ Windows ก็ดาวน์โหลดอะไรง่ายแล้วนะครับ ก็ไม่วุ่นวายเหมือนสมัยก่อนฮะ ก็ง่ายคนที่ใช้ Windows ก็คงจะ ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะบอก list เลย คือไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าก็เยอะทีเดียว แล้วก็เป็นรุ่นที่ popular ทั้งนั้นนะฮะ พวก ดี เอส แอล อาร์ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง ลองคุณลองดูนะว่ากล้องคุณ compatible หรือเปล่า สามารถหรือเปล่านะครับ แล้วก็พวก mirrorless ก็เหมือนกัน mirrorless ก็มีใช้ได้นะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ ก็ยังไม่ได้ใช้ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวที่ popular อย่าง เอ็ม ห้าสิบ เนี่ย ตัวนี้ น่าใช้มากอะไรเงี้ยนะครับ เป็นตัวกล้องตัวใหม่ที่แบบน่าสนใจทีเดียวนะครับ รวมทั้งพวก power shot กล้องเล็กๆ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้นะครับบางรุ่น อ่ะคราวนี้ทำยังไงใช่ไหมครับ พอคุณมาตรงนี้อ่านรายละเอียดของคุณ ถ้ากล้องคุณ compatible ใช่ไหมครับ คุณก็เข้าไปดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับก็คือมาที่ตัวกล้องของคุณ สมมุติผมใช้ ไฟว์ ดี Mark โฟร์ อยู่ตอนนี้ผมก็คลิกกล้องผมพอเข้าไปที่มันก็จะเข้าไปที่หน้าของกล้องตัวนี้ แล้วมันก็จะมีโปรแกรมมี driver มี manual มีอะไรให้ดาวน์โหลดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ในหน้าในหน้าของกล้องของคุณนะครับ พอเสร็จปุ๊บคุณก็ มาเช็คดูที่ ตรง driver and download นะครับ แล้วก็ดู operate operating system ของคุณว่าคุณใช้ Mac อะไร รุ่นอะไร Windows อะไรนะครับอันนี้มัน auto detect ให้เลยเห็นไหมครับ แล้วเสร็จปุ๊บคุณก็มาเลือกที่ตัวนี้ EOS Webcam Utility Beta ตัวนี้เห็นไหมครับ เพิ่งออกมาเมื่อ อัปเดตเมื่อวันเดือน ห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่เองนะครับ นะครับ เสร็จปุ๊บคุณก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเลย นะครับ ก็ง่ายๆแล้วคราวนี้ดาวน์โหลดปุ๊บก็ขั้นตอนก็ continue ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่โปรแกรม อ่ามันมันถามหาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนดาวน์โหลด SOFTWARE ทั่วไป ก็โหลดไป โอเค install พอ install เสร็จปุ๊บ มันก็จะเรียกให้ restart แน่นอนถ้าผมเดาไม่ผิด โอเค continue install ไปนะครับ แป๊บเดียวปึ๊บเดียวเสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บมันก็จะให้ restart นะครับ คุณก็ restart คอมไป แล้วคุณก็จะได้ ไอ SOFTWARE ตัวนี้เข้ามา แล้วคุณก็สามารถใช้กล้องคุณแทน WebCam ได้เลย ต่อไปนี้จะ Skype จะซูมกับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ใช้กล้องตัวนี้ได้เลย สวัสดีครับ น้องตั้ม <laughs> เป็นไงมั่งสบายดีนะครับ หายไปเลย อยู่เมืองไทยแล้วตอนนี้แล้วก็ สวัสดีครับ คุณสหพลนะครับ อขอแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ แชร์เลยครับ แชร์เลย ใครที่มีกล้อง Canon อยู่ ใช้ Canon อยู่ก็จะได้ เอามาใช้เป็น WebCam กัน มันมี trick อยู่นิดนึง ปกติแล้วถ้าคนที่ใช้กล้อง Canon ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมุติว่าคุณใช้พวก Disk Utility ของ กล้อง Canon นะครับ ก็คือพวก อี โอ เอส Utility นะครับ เวลาที่คุณจะใช้กล้องเป็นรีโมท ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ปกติที่เวลาคุณใช้พวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เวลาเสียบ ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บอะมันจะ detect ตัวนี้ก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอตัว WebCam WebCam Utility ของคุณมันจะไม่ work นะ อ่า นิดหนึ่งถ้าสมมุติคุณดาวน์โหลดมาแล้ว เฮ้ยทำไมเสียบแล้วมัน มันหาไม่เจออะไรแบบนี้ ก็ง่ายๆเลย พอเสียบเข้าไปพอมัน detect ไอตัว อี โอ เอส Utility คุณก็ปิดมันก่อน ปิด อี โอ เอส Utility ก่อน พอปิดเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ เวลาคุณจะใช้เป็น WebCam ใช่ไหมคุณก็เข้าไปที่โปรแกรมที่คุณใช้อ่ะคุณเข้าไปที่ Skype ไปที่ โอ บี เอส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณก็ไปเลือกกล้องนะครับ ถ้าคุณไม่เคยมีกล้องตัวอื่นหรืออะไรต่ออยู่เลย ปกติมันก็จะเป็น auto มันก็จะเป็น WebCam จากคอมพิวเตอร์ของคุณใช่ไหมคุณแล้วมันก็จะมี drop down ให้มา คุณก็แค่กด drop down แล้วก็มาเลือก อี โอ เอส Webcam Utility ของ Canon แค่นั้นเองนะฮะมันก็จะใช้ได้ละ แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ กล้องเนี้ยเป็นเป็น WebCam ได้เลย สวัสดีครับน้องตั้มถ้ามีโอกาสกลับไปเมืองไทยเดี๋ยวจะแวะไปหานะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ ตอนนี้คือเทคโนโลยีมันก็เริ่มมาแล้วนะ มันก็แบบว่าเริ่มสบายขึ้น แล้วรู้ไหมที่น่าเสียใจสุดคือ ผมเพิ่งเพิ่งซื้อ Cam Link อ่ะเอาไว้ ใช้เนี่ยไม่นานนี้เองอ่ะไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเสียตังค์ไปต้องร้อยสองร้อยเหรียญอะไรแบบนี้เพื่อที่จะมาทำให้เป็นกล้อง Canon มาเป็นวิดีโอ capture ต่อ ยู เอส บี เป็นให้มันเป็น WebCam อะไรแบบนี้นะแต่ว่าพอซื้อมาเสร็จปุ๊บแป๊บเดียว มันออก SWARE มาแล้ว Canon แต่เชื่อว่าประเดี๋ยวก็คงจะ compatible กับรุ่นอื่นๆมากขึ้นนะฮะแล้วก็บริษัทอื่นๆนะครับ ก็คงจะมีตามมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คนที่ใช้ Canon ก็ยิ้มไปนะครับ ก็อยากจะมี WebCam หรือจะไลฟ์จะอะไรสวยๆ ก็ทำได้ละ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม แค่ดาวน์โหลดมาฟรีนะครับ โอเคครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ สวัสดีครับน้องตั้มสวัสดีนะครับ คุณเสนนะครับ แล้วก็คุณสาพลนะครับ แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยว ผมตั้งใจว่าพอดีมีน้องคนหนึ่งถามมาว่า กำลังจะซื้อกล้องทำทำพวกนี้พวกวิดีโอ แต่ว่ากำลังจะหัดเริ่มมันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ช่วงนี้มันมีกล้องรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับไม่แพงมากสำหรับงบประมาณประมาณ ห้าร้อย เหรียญอยู่อะไรแถวๆนี้ <coughs> มันมีตัวไหนมั่งเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ